ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ เรื่องข้อมูล ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของข้อมูลกันค่ะ ข้อมูล Data หมายถึงข้อเท็จจริงหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ โดยอยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมต่อการสื่อสาร การแปลความหมาย และการประมวลผล ซึ่งข้อมูลอาจจะได้มาจากการสังเกต การรวบรวม การวัด ข้อมูลเป็นได้ทั้งข้อมูลตัวเลขหรือสัญลักษณ์ใดๆ ที่สำคัญจะต้องมีความเป็นจริงและต่อเนื่อง ตัวอย่างของข้อมูลเช่น คะแนนสอบ ชื่อนักเรียน เพศ อายุ เป็นต้น ต่อไปเรามาเรียนรู้อวัยวะต่างๆที่ใช้ในการรับรู้ข้อมูลกันค่ะ การรับรู้ข้อมูลผ่านทางตาได้จากการมองเห็น การรับรู้ข้อมูลผ่านทางหูได้จากการฟังเสียง การรับรู้ข้อมูลผ่านทางจมูกได้จากการดมกลิ่น การรับรู้ข้อมูลผ่านทางปากได้จากการสัมผัสทางลิ้นในการรับรสชาติ การรับรู้ข้อมูลผ่านทางมือได้จากการสัมผัส ชนิดของข้อมูลมีทั้งหมด สี่ ชนิด หนึ่ง ข้อมูลตัวเลข ประกอบด้วยตัวเลขเท่านั้น และต้องเป็นตัวเลขที่สามารถนำมาใช้ในการคำนวณได้ สอง ข้อมูลอักขระ ประกอบด้วยตัวอักษร ตัวเลข และสัญลักษณ์ต่างๆ แต่นำมาใช้ในการคำนวณไม่ได้ สาม ข้อมูลภาพ ข้อมูลชนิดนี้จะรับรู้จากการมองเห็น เช่น ภาพบุคคล หรือภาพสัตว์ต่างๆ สี่ ข้อมูลเสียง ข้อมูลชนิดนี้จะรับรู้จากการฟัง หรือการได้ยิน เช่น เสียงพูด เสียงเพลง เป็นต้น ข้อมูลมีประโยชน์ด้านไหนบ้าง มาดูกันค่ะ หนึ่ง ด้านการตัดสินใจ หรือการแก้ไขปัญหา การทราบข้อมูลต่างๆ ทำให้ตัดสินใจหรือแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม เช่น การเลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพและราคาถูก หรือการปรับปรุงตนเองเมื่อทราบผลการสอบ เป็นต้น สอง ด้านการติดต่อสื่อสาร เมื่อเราอยู่ในสังคม เราย่อมมีการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น ซึ่งการติดต่อสื่อสารด้วยวิธีการต่างๆ จะทำให้เรากับผู้อื่นเข้าใจในเรื่องต่างๆได้ตรงกัน สาม ด้านการเรียนหรือการทำงาน การศึกษาค้นคว้าข้อมูลต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาตนเอง ให้ฉลาดรอบรู้ ทำให้สามารถเรียนหนังสือหรือทำงานต่างๆ ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ด้านการพัฒนาชุมชนและสังคม การศึกษาข้อมูลในด้านชีวิตความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่น สามารถนำมาพัฒนาชุมชนและสังคมได้ เช่น มีข้อมูลเรื่องจำนวนเด็กเล็กในชุมชนเพิ่มมากขึ้น จึงสร้างศูนย์ดูแลเด็กก่อนวัยเรียน เพื่อดูแลเด็กๆแทนพ่อแม่ เป็นต้น แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ